มายามลอบตอนเย็นครับพี่น้องผมว่าหลังแรกของผมนี่มันขยับเด้อ มาลุ้นกันว่าจะมีตัวไหมครับนั่นมีดิ้นแล้วมีดิ้นแล้วมีตัวแล้วครับผมใส่ตูดลอบมันจะอยู่ตรงเนี้ยแต่ที่นี่มันไปอยู่ตรงนี้ครับมันขยับออกไปนิดนึง มีตัวยึกยักแล้วครับเมื่อกี้ มีตัวแล้วมีตัวแล้วนั่นโอ้ มันเคยขยับออกไปแบบนี้ผมเคยได้3ตัวเลยนะตอนนั้น มาดูกันครับรอบนี้จะตัว เดี๋ยวต้องดูเลยครับบางทีอาจจะไม่ใช่ปลาเนาะ NFC บางท่านก็เตือนมาครับ แต่ผมว่ามันน่าจะปลานะ หัวจะเป็นงูครับบางคนก็ว่างูเขาคือกัน ฮึบฮึบ เฮ้ยปลานิลใหญ่โอ้ โหปลานิลใหญ่ครับพี่น้องอ๋อมัน ปลาเนื้อดีครับ ไม่ใช่ปลาช่อนครับเป็นปลานิลครับผม ตัวใหญ่เลยครับตัวสวยเลย มัน โอ้ยปลานี่เดี๋ยวที่ผมอยากได้นะ ว้าวไม่ใช่ตัวน้อยๆนะงามคันเลยแหละพี่น้องเลย อุ้ยหมูนั่นนะมันต่ำมือ มีน้ำมันมีน้ำครับ ตัวสั้นลำนี้ครับ มัน ปลานิลเขา2ทีแล้วครับรอบหลังนี่ปีนี้ ตัวที่2ของปีครับ ฟังไปก่อนเด้อ ที่จริงผมไม่ได้ยาม2 วันแล้วครับพี่น้องเพราะว่าฝนไม่ตกเลยครับแล้วก็ติดธุระหลายอย่างก็เลยไม่ได้มา แต่มันก็ไม่ตายแล้วครับป๋าเพราะว่า ผมไม่ได้ดักแบบจมเนาะให้มันขึ้นให้ใจได้ครับ อ่ะโชว์กันอีกสักนิดนึง โอ้ทอดอร่อยครับปลาธรรมชาติปลานิลธรรมชาติกับผมเนื้อหวานมากครับห่างก่อนได้ไปทอดสดๆนี่แหละไม่ต้องใส่อะไรเลยครับผม อร่อย มันครับยังมีรุ่นอีก4หลังนะครับผมไปติดตามรับชมไปด้วยกันครับไม่ได้พยายาม2 วันเลยจะสภาพลอบเป็นไงล่ะครับ บางทีก็ถ้าเป็นปลาช่อนติดก็ส่วนใหญ่จะโดนเขาขโมยครับเพราะว่ามันดิ้นดังไงตุ้มตุ้มคนเด็กเขาเดินผ่านไปผ่านมาก็มันก็ยั่วใจเขาส่วนใหญ่ไม่ค่อยเหลือนะครับแต่เป็นปลาช่อนติด แต่ปลานิลมันไม่ดิ้นไงครับมันไม่ดิ้น ก็เลยเหลือเนาะ วันนี้เห็นฝนตั้งเข้ามาครับก็เลยมาดูลอบไว้มาขยับลอบไว้มาตั้งลอบไว้ครับเผื่อฝนตกมาแรงๆจะได้ลุ้นปลาช่อนหารังกันเนาะแต่ก็มาหมานปลานิลนะขนาดฝนไม่ตกปลานิลก็เข่าครับผม มันไปดูอีก4หลังครับ รีวิวลอบอีกสักนิดกับผมเผื่อท่านใดเขามาเพิ่งจะเขามาชมเป็นครั้งแรกนะครับเนาะเป็นลอบตะข่ายครับทำเองครับผม แล้วก็ปากทางเขาเป็นแบบนี้ครับ ทำลอบง่ายๆครับผมดักริมฝั่งงาเดียวครับ วิธีดักก็ดัก ริมฝั่งครับผมไม่ต้องใส่เหยื่อครับยืนยันว่าไม่ได้ใส่เหยื่อนะครับ ก็ฝั่งน้ำมันอยู่นู่นก็คุดเวาๆเข้ามานิดนึงพอให้รวมตัวลอบก็วางลงไปเลยครับ ปลานิลก็เข่าครับผมดักลอบแบบนี้โดยที่ไม่ต้องใส่เหยื่อนะครับ หลังนี้ปลานิลเขาดีเพราะว่าระดับความลึกมันได้ครับผมครับ ผมดักผมขุดไว้แบบความลึกพอดีเลยพอเหมาะเลยครับ ปลานิลอาจจะหารังไข่ก็ได้มั้งปลานิลจะชอบตีรังตีแปลงริมฝั่งเหมือนกันนะครับ เบาๆเข้ามานี่มันก็ชอบเข้ามาตีแปลงเสร็จเราครับเข้ารอบเนาะแต่งไว้ดีๆนี่ครับเดี๋ยวก็หากิ่งใหม่มา โปกๆซะๆสักหน่อยครับ เดี๋ยวอย่าทับหลังลอบด้วย นิดๆครับผม มันหลังนี้เชิงหมานครับปีนี้ได้ย้อนหลายตัวครับได้ปลาช่อนตอนนั้นก็3ตัวเขาทีเดียว3ตัวก็มีครับ วันนี้เป็นนิลครับผม อยู่ตรงนี้หลังนึงครับ อุ้ยทำไมสภาพลอบเป็นแบบนั้น ใส่ขยกดูแล้วปลาดิ้นนี้มาลุ้นกันดูครับ แต่ผมว่าน่าจะลอยยกมากกว่า ดูดิ ลอบอยู่แบบนี้เลยอะที่จริงผมดักแบบนี้ครับ รอยยกดูแล้วครับ หรือว่ารอยเอาปลาไปพร้อมดักก็ดักไม่เหมือนเดิมครับ ดักนอนแบบนี้ที่จริงต้องดักแบบนี้ดูงามันดาต้องให้งามันตั้งเนาะ รอยโดนเขาเอาไปครับ ปลาช่อนเขาแล้วนี่รอยเขาเอา เดี๋ยวดักไม่ดีๆกันครับต้องเอายาที่อยู่ข้างล่างออกนะ รอยเขาเอาปลาแล้วมันก็ วางยาลงไปทับด้วย คือจะรีบไหล <laughs> จะคิดทำยังไงครับมีทุกหมู่บ้านนะครับก็มาขโมย <laughs> เลยต้องมาดูไว้เลยครับวันไหนฝนตกก็ ถ้าก็ดักไว้อย่างนี้ก็วันไหนฝนตกก็ฟ้าวเลยเด้ เนี่ยฝนที่ตกมาอะไรผมก็เลยมาดูไว้ ตั้งลอบไว้ดีๆตอนเช้าก็ได้ลุ้นครับแต่ฝนตกกลางคืนเสียงปลาไหม หลังนี้ก็โดนพี่น้องเอ้ย เอาลอบข่างโคกไว้เลย เฮ้ยเนาะ ที่สำคัญขโมยปลาก็ไม่ดักลอบไว้คืนด้วยนะที่นี่ผม เสียวอะไรมาลุ่นเลยที่นี่ ดูวางเทินไว้อย่างนี้เลย ดักนกนี่ เดี๋ยวดักไปกันครับ ใส่ปลาเข่ากันละมั้งนี่ โดนขโมยไปละสอง ปลาดินในถุงนะครับ <laughs> หูฝาดหรือเปล่าครับหลังที่สี่มีเสียงดังมีดิ้นครับผมแต่ได้ยินแต่เสียงปลาตีนะแต่ไม่รู้มันตีกินหรือมัน ดิ้นอยู่ในลอบเนาะ ลงยากครับผมฝั่งชันนะ นี่หลังนี้พี่น้อง ต้องเสียอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีเคลื่อนไหวพี่น้องมีเคลื่อนไหว มีเคลื่อนไหวครับตั้งแต่ดักมาถึงตะเข่าตัวเลขแล้วมั้งนี่ <laughs> หมานแล้ว แต่มีเคลื่อนไหวหรือว่ากระดีนี่ เด้อเด้อ เอ๊ะ ไม่เห็นไอ้ ปลากระดีนี่ โอ้จริงๆด้วยโอ้ยหลอกกันคักเท ปลากระดีพุทธในโลกตกใจหมดครับบวกกับเสียงปลาตีอยู่ข้างๆหลอกผมได้ โอ้ยหลบหลังนี่ประมาณเนี่ยปีนี้ ยังไม่ได้จักตัวเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวสักวันมันฝนตกแรงครับผมมันเคยหมานอยู่เมื่อปีกายมันก็หมานกับไดชโดใหญ่เลยนะ <laughs> หลังนี่นะ แต่ไม่ได้ดักตรงนี้นะครับดักตรงอื่น <laughs> ไปดูหลังสุดท้ายกันครับ หลังนั้นก็หมานอยู่ปีนี้ได้เรื่อยๆล่าสุดก็ได้ปลาดุกไปตัวหนึ่ง วันนี้ไม่รู้เป็นไง ขึ้นยากเหลือเกิน พี่น้องหลังสุดท้ายแล้วครับ พอได้ลุ้นไหมหลังนี้ ได้เรื่อยๆนะ มีอะไรเคลื่อนไหวไหมพอได้ลุ้นไหม ไม่เงียบๆแต่เรา <laughs> มาลุ้นไปด้วยกันครับขอดูสักหน่อยเผื่อเป็นปลานิล แต่ถ้าปลานิลใหญ่ๆเนี่ยมันก็คนเดินมาอย่างนี้มันก็ดิ้นชนรอบตึกตักตึกตักกันนะ แต่บางตัวก็นิ่งครับถ้ามันดิ้นจนเหนื่อยแล้วนะ ดูจักหน่อยครับ เห็นแล้วครับในตานี่พี่น้องเลยแห้ว แล้วไปขึ้น <laughs> ตอนนั้นก็เข้าปลาดุกด้วยครับเห็นแล้วยังไง ก็ขยันมายามก็ได้เรื่อยๆนะครับผมสลับกันไปครับเดี๋ยวหลังนี่ได้เดี๋ยวหลังนั้นได้เดี๋ยวหลังนู่นได้นะครับหาหลังเนี่ยขยันมายามก็พอได้กินครับผม เอาวันนี้ก็ได้ตัวนึงครับปลานิลถือว่าเป็นที่พอใจเลยผมชอบมากเลยปลานิลไซส์นี้นะครับ ถอดกระลุเวลาแล้วพี่น้องเนื้อหวานจ้อยเลยนะ <laughs> เอาละพี่น้องนะได้กินอยู่ครับผมมาไม่เสียเที่ยวก็เอาละตัวดึงครับผมครับเป็นปลาเนื้ออร่อยด้วยนะปลานิลครับผมครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับพี่น้องผ่านผลจะพาไปหาอยู่หากินตามฤดูกาลครับผมฤดูนี้ฤดูต้นฝนครับดักลอบปลาเข้ารอบดีครับผ่านผลก็หาปลาหาลอบนะครับผมฤดูไหนมิมชุมก็หามิมครับฤดูไหนหนูก็หาหนู <laughs> ฤดูไหนปลาแบบใส่เบ็ดกับใส่เบ็ดกับผมครับวันก่อนผมก็มาใส่เบ็ดคลองนี่แหละ ก็ได้ไปหลายตัวอยู่นะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะในช่อง YouTube ใน Facebook ครับแล้วก็ใน TikTok ด้วยเด้อตามสะดวกกับผมครับเนาะคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับมันๆครับสวัสดีครับ